เออ
ไปไหนอ่ะ
เหลือรถจูดี้
กำลังมามั้ง
แล้ว
เห็นบอกเจอ airdrop
เนี่ย
มันมันบอกเจอ airdrop ไอโว
หมดแล้วปะปล่อยดีคนเดียว
แล้วจ้าอีโวหายอ่ะอีโวมายังอีโวยังไม่มาเลย
มาแล้วเนี่ย
ไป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 
เข้าเลย
โอ้โหถ้านอนสามสิบวิมึงอุ้มอุ้มปืนกูให้หายทีเดี๋ยวกูไปทำปืนสามกูเอาสกรูที่เหลือไปทำปืนสาม
ที่แบบ
มีใครไม่มีของเล่นไหม
หนูหนูเอ่อกระเป๋าหกสี่สองเทนสี่เกาะสามเอบีสอง
ผมว่าถ้าเกิดนายกเขานำปืนสามผมว่าเขาจะเอาเป็นสกรูสามอันตีอันมากกว่านะไม่น่าจะเอามารวมกันนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่มันมีปืนหนึ่งปืนสองก็ด้วยดิหลายๆคนอาจจะเพิ่มชุดเข้าไปอะไรเงี้ยเพิ่มชุดตีอาวุธอะ
หัวแล้วหรือเปล่า
นั่นหมอแล้วนะเหงาเชียวันนี้
อาที
หรือเปล่า
พี่เขามาตัดไม้ไปไหมห้าร้อยโลเยอะจังเลย
บนหัวเรานี่
เขาเอาห้าร้อยโลมาข่มเรา
โอ้โหเยอะๆเลยเนี่ย
เขามาตัดไม้
แล้วเขาจะบอกว่าเขาฟาร์มนะเข้าใจไหมเพราะเราอะฟาร์มมาด้วยนะ
ไม่เหงาเว้ย
ปืนสามยิงตาย
เขาจะเขาต้องพูดอารมณ์ประมาณว่าอันเนี้ยมีเวลาว่างก็ฟาร์มนะ
รีบเล่นนะรีบเล่นนะ
ฮัลโหลพี่สามคนอะ
แล้วหนึ่ง
เล่นมีดนะ
ปืนล้มปืนล้ม
เอาวะ
ไม้ยิงไม้หน่อยพี่
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอโทษขอโทษขอโทษ
จะตายจะตาย เอ้ย ยิงน้องหน่อยยิงน้องหน่อยโอเคยิงไม้ด้วยระวัง
เอา
พี่ชี้พี่ชี้
แป๊บนึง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 
พี่ชี้หนูหน่อย
ชี้ตายอยู่ตรงพุ่มไม้
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนติดคือปืนคือไม้ เฮ้ยกูโดน โอ้ย <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> ไม้ไม้ไม้ ไปไปพี่เราลมเราลมเฮ้ย
หน้าหลังเอา เอาคนเล่นกันเลย
เออ
เอา
ต้นไม้หน่อย
สังเวยกี่ชีวิต รอให้หมอเลย
อ่ะเลือดเลือดกูหมดไม่ได้ปั๊มเกาะ
แคนเซิลนะเดี๋ยวไปให้หมอ
พี่พี่ลืมปั๊มเหรอ
เจ๊ของไป
เออเลือดไอ้เกาะหมด
เลยก็ได้มั้งนี่
ไม่เป็นไรรอให้หมอ
จะไปร้านหรือเปล่าร้านเจ็ดนาทีอ่ะ
ของเธอไว้
ค่ะ อ้าวแล้วทำไมเราตายเยอะจังวะ
มาแท้เพ
ติดเล่นเมื่อกี้ จริงๆผมควรเล่นปืนแบบว่า
ทันอยู่ทันอยู่
จนจบไฟแต่ผมอยากเล่นมีดไง สับมีดสับปืนอยู่เมื่อกี้ ติดเล่นไปหน่อย ไว้ใจเพื่อนอยู่แล้วยังไงก็ชนะ
หายแล้ว ขออนุญาตครับ
ชุบเลยคุณหมอชุบเลย
มีโค้ดด้วยเหรอวะแก๊งเรา โค้ชแชท อย่าสั่งมากแต่กูไล่ไปสอบ ไว้ได้เข้าเมืองซะหรอก มาเล่นเองไหม